Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 นะคะ แล้วในขณะนี้โควิดก็ไม่มีวี่แววว่าจะจากเราไปไหนนะคะ โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลมีนโยบายผ่อนปรนให้ไม่ต้องสวมใส่หน้ากากในบางพื้นที่ได้นะคะ สิ่งนี้ก็ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นค่ะ ที่ทำให้การระบาดเนี่ยแพร่ไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะถึงแม้ว่าณวันนี้ค่ะสายพันธุ์ย่อยนะคะ B.4 และ B.5 ของโควิดโอไมครอนเนี่ยนะคะ ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าจะมีความรุนแรงมากหรือน้อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าสายพันธุ์ย่อยเนี่ยค่ะมีความสามารถในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกัน หรือแอนติบอดีที่เกิดจากการติดเชื้อโอไมครอนสายพันธุ์ดั้งเดิมได้นะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ฟังติดโควิด -19 สายพันธุ์อื่นๆมาแล้วก็มีโอกาสที่จะติดซ้ำได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องวัคซีนค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มีผลในการป้องกันได้สูงเหมือนกับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังพบว่าการฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยจะช่วยป้องกันได้นะคะ ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนให้คุณผู้ฟังไปฉีดกันนะคะ อาการของผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่พบนะคะ ในส่วนตัวเองเนี่ยก็จะพบว่าหลักๆเนี่ยถ้าผู้ป่วยมีอาการเจ็บคอร้อนคอเนี่ยอันนี้อาการเนี้ยจะเป็นอาการนำที่ชัดเจนเลยนะคะ วันต่อๆมาเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการอ่อนเพลียปวดหัวนะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มมีน้ำมูกค่ะ ทีนี้ในช่วงแรกที่เริ่มเจ็บคอร้อนคอเนี่ยนะคะ อาจจะยังตรวจ ATK มีผลเป็นลบอยู่นะคะ แต่อีกสัก 2-3 วันหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเป็นโควิดจริงๆเนี่ยก็จะพบว่ามันมีผลบวกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีผลลบเนี่ยนะคะ ATK เนี่ย แต่ว่าหากคุณผู้ฟังมีอาการเจ็บคอนะคะ หรือว่าร้อนที่คอเนี่ยค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถใช้ยาบรรเทาอาการได้นะคะ โดยสมุนไพรที่แนะนำก็เป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีก็คือฟ้าทะลายโจรนะคะ ตัวฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยจากประสบการณ์ณขณะนี้ถ้าคนไข้ได้รับวัคซีนครบเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนช่วงแรกๆที่ยังไม่มีวัคซีน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีอาการปุ๊บนะคะ ผล ATK ยังไม่ได้บวกเนี่ยก็ใช้ฟ้าทะลายโจรในขณะที่เป็นการรักษาในหวัดได้นะคะ ก็คือผงยาขนาด 1.5 ถึง 3 กรัมวันละ 3-4 ครั้งนะคะ ถ้าเป็นสารสกัดก็ใช้สารสกัดที่ มีแอนโดกราฟรายนะคะ 60 มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้ก็ต้องอ่านข้างขวดนะคะ กินเมื่อมีอาการค่ะ ทีนี้พอถ้าอาการกินแล้ว 2-3 มื้อนะคะ หายไปแล้วนะคะ ก็หยุดยาได้ แต่ส่วนใหญ่โควิด -19 อาการก็จะยังอยู่ไปค่ะ กินไปแล้วก็อาจจะยังมีเจ็บคออยู่บ้างนะคะ ก็กินต่อนะคะ แล้วก็ถ้าตรวจพบนะคะ ATK เป็นบวกก็กินให้ครบไปเลย 5 วันนะคะ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่มีอาการกินแล้วดีขึ้นก็หยุดยาได้ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ตัวเองพบในคนไข้นะคะ ก็คือว่า ช่วงแรกเนี่ยคนไข้จะมีการเจ็บคอยังไม่ไอค่ะ อาการไอเนี่ยจะเริ่มช่วงท้ายๆนะคะ แล้วก็พบว่าถ้าเราไม่สามารถจะช่วยทำให้อาการไอเนี่ยลดลงได้เนี่ยนะคะ มันก็จะไปทำให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็มีการไอแบบต่อเนื่องนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนนะคะ ทีนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยใช้มะขามป้อมจิบดื่มนะคะ จะช่วยทำให้ทางเดินหายใจชุ่มชื้นนะคะ มีงานวิจัย ของมะขามป้อมนะคะ ในช่วงการระบาดระลอกแรกในอิหร่านค่ะ พบว่าการเพิ่มชามะขามป้อมนะคะ ขนาด 2 กรัมชงในน้ำร้อนเนี่ย 100 ซีซีนะคะ กินวันละ 2 ครั้งเนี่ย เป็นเวลา 10 วันเนี่ยช่วยลดระยะเวลาการรักษาตัวในโรงพยาบาล อาการไอ อาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็หายใจลำบากได้ดีกว่าการให้ยาหลอกนะคะ แต่ว่าในกลุ่มนี้อาการไข้หนาวสั่นเจ็บคอนี่อาจจะไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่ตัวเองใช้เนี่ยก็พบว่ากินมะขามป้อมนะคะ จิบดื่มเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเนี่ยค่ะ คนไข้จะมีอาการไอในช่วงวันท้ายๆเนี่ยนะคะ น้อยมาก แล้วก็จะหายเร็วมากนะคะ การศึกษาวิจัยเนี่ยในการจำลองภาพ3มิติด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ในช่วงแรกที่ประเทศจีนเขาก็บอกว่าสารในมะขามป้อมเนี่ยสามารถ ลดการแบ่งตัวของไวรัสโควิดนะคะ ซึ่งก็ เป็นกลไกที่ น่าสนใจนะคะ แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยที่ตัวเองเคยเล่าให้ฟังนะคะ ก็ มีการศึกษาพบว่ามะขามป้อมเนี่ยอาจมีฤทธิ์เสริมการทำงานของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ไปช่วยลดการอักเสบต่างๆ อย่างในการศึกษาของศิริราชที่เคยเล่าก็บอกว่ามะขามป้อม 1 กรัมชงในน้ำร้อน 100 ซีซีนะคะ กินวันละ 3-4 ครั้งก็ประมาณ มากที่สุดก็ 4 กรัมต่อวันเช่นกันนะคะ ก็ให้ผลในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วในผู้ป่วยที่มีน้ำมูกจามนะคะ การสูดดมไอน้ำก็ช่วยได้ ถ้าอาการไอเนี่ยนะคะ หลังจากที่ จิบชาชงมะขามป้อมแล้วไม่ดีขึ้นก็อาจจะเพิ่มพวกยาแก้ไอนะคะกลุ่มมะขามป้อมเข้าไปเพราะว่ามีชะเอมเทศแล้วก็มีตัวสมุนไพรอื่นๆซึ่งไปช่วยทำให้ชุ่มคอและลดอาการไอได้ดีกว่านะคะอีกอันนึงที่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทำนะคะก็คือยาพ่นคอฟ้าทะลายโจรนะคะเราก็ไปสืบค้นก็พบว่าไอ้แอนโดกราฟรายนะคะซึ่งเป็นสารสำคัญในฟ้าทะลายโจรเนี่ยประมาณ10มิลลิกรัมต่อซีซีเนี่ยนะคะความเข้มข้นเนี้ยช่วยลดการอักเสบเฉพาะที่ได้ดีแล้วก็พัฒนาเป็นสเปรย์พ่นคอมานะคะไม่ได้มีฤทธิ์ต้านไวรัสนะคะจะลดการเจ็บคอถ้าผู้ป่วยสนใจก็เข้ารับการปรึกษาที่ร้านยาโพเงินได้นะคะโดยภาพรวมค่ะต้องบอกคุณผู้ฟังว่าโควิดสายพันธุ์นี้ไม่ได้โหดนะคะเพราะส่วนหนึ่งเราก็ได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะแต่ว่าการแพร่เนี่ยเป็นไปค่อนข้างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มผิดปกตินะคะหรือว่าเรารู้ว่าเราไปสัมผัสผู้ป่วยที่เขาเป็นโควิดนะคะ แล้วเรามีอาการการกินยาเร็วโดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรซึ่งมีฤทธิ์ต้านไวรัสเนี่ยนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์บรรเทาอาการด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการไข้อาการเจ็บคอปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยนะคะแล้วก็พักผ่อนให้มากในระหว่างการพักผ่อนเนี่ยนะคะเราก็เสริม อาหารที่ปรุงจากพวกเครื่องเทศที่มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันนะคะหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารของเชื้อดีนะคะพวกกลุ่มพรีไบโอติกซึ่งเคยพูดไปก่อนหน้านี้ไปหาฟังได้นะคะก็จะช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายต่อสู้กับโรคได้ดีขึ้นนะคะสรุปก็คือว่า ในการรับมือ B.4 B.5 ค่ะต้องมีฟ้าทะลายโจรมะขามป้อมนะคะสมุนไพรที่ใช้ต้มเพื่อสูดดมเอาไอไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดยาแก้ไอนะคะแล้วก็อาจจะบวกลบนะคะถ้าหาสเปรย์ฟ้าทะลายโจรที่มีคุณภาพได้นะคะก็อันนี้ก็สามารถเตรียมติดไว้ที่บ้านนะคะคุณผู้ฟังก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะในช่วงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.